สวัสดีทุกคนครับผม เมื่อกี้เสียงบอกครับผม ขอโทษหลายๆครับ จะเป็นมวนน้อสู่ หูบอว่าคอยสิตาย มามวนเอาให้ ยามคอยออกหน้าเวที หูบอพวกเจ้าผู้สาวของคอยเขานี้ ย้อนว่าไม่เหตุจังสี เขาเลยกล่าวคำอำรา ตลกห้องให้ ในใจบ่มีใครเห็น กล้ำกลืนฝืนเล่น ให้คนหัวเฮเฮฮา แต่คนฮักคอย เขาสร้างเขาปล่อยเขาด่า มีแฟนก็คือพี่บ้าเธอรับสภาพไม่ไหว น้ำตาตลก ไรตกใส่ไม่โคโฟน โอ้ยอย่าสิตรนเวทีให้ครอตาย หัวเกิกหัวเกิง ให้น้องผู้ฟังทั้งหลายผู้บอว่าคอยสิตายหัวใจสลายแล้วหนอ ตลกอกหัก คนหักสะบัดหน้านี้ เก่งบนเวที เหตุอย่างมีคนหัวรอ แต่ชีวิตจริง ความหักเขาดิ่งลงคลอง จบการแสดงแล้วน้องขอลงไปนั่งห้องให้ สวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีครับแม่ไม้สวัสดีครับแม่อ้อน สวัสดีครับพี่ตุ๊กกี้สวัสดีครับพ่อสาคร สวัสดีทุกคนครับผม เอามากินหมด ตลกอกหัก คนหักสะบัดหน้านี้ เก่งบนเวที เหตุอย่างมีคนหัวลอ แต่ชีวิตจริง ความรักเขาดิ่งลงคลองจบการแสดงแล้วน้องขอลงไปนั่งห้องให้ สวัสดีครับน้องสี
더 강력해진 안주왕이 돌아왔다.
ขอเป็นตัวแทน เมมนสวัสดีครับ พี่บัญชีสวัสดีครับผม แม่จันสวัสดีครับ น้อง คือมองแค่น้องน้องเจ้า เป็นหยังจึงนั่งกอดเขาให้เหตุให้เจ้าเศร้าอุรา บอกอ้ายเบิ่งดู เครียดหยังถึงมีน้ำตา ยังมีอ้ายกันดาสองแขนอามาปลอบน้อง เศร้าทอดนวลน้อง อย่าร้องไปเลยน้องเจ้า เว้ามา เบิ่งดูน้องเยาคิดกาผู้บ่าวแม่นบ่ อ้ายพอเบิ่งออกปัญหาหัวใจบ่มีหยังทอ เขาทำเจ็บช้ำในหนอจึงมานั่งให้อยู่ข้างก็ไป ขอเป็นตัวแทน จักข้าวได้บ่ หากบ่คิดต่อ ผู้บ่าวคนนั้น ให้เจ้าหายเศร้า เพียงให้ผ่านพ้นวัน แล้วกลับไปหาคนนั้นเขาคงไม่ว่าอะไร อย่าเลยนวลน้อง อย่าร้องไปเลยน้องเจ้า เริ่มใหม่เถิดหน้านงเยา กลับไปเว้าให้เขาเข้าใจ เริ่มใหม่เถิดน้อง อย่าร้องไปเลยซ้ำไว้ หันเขาป่าเขาไหลเอาคนผู้ให้ไปพิจารณา สวัสดีครับน้องต่างๆ สวัสดีครับพี่ในหัว สวัสดีทุกคนทุกบ้านครับผม อย่าเลยนวลน้อง อย่าร้องไปเลยน้องเจ้า เริ่มใหม่เถิดนะนงเยา กลับไปเว้าให้เขาเข้าใจ เริ่มใหม่เถิดน้อง อย่าร้องไปเลยซ้ำไว้ ท่านเขาป่าเขาไรเอาคนผู้ให้ไปพิจารณา สวัสดีครับพ่อดาวเรือง
Class is back in session. The great hunt begins.
อันนี้เพลงแม่น้ำใสนะครับ จะเปิดแค่ สวัสดีครับพ่อกิตติศักดิ์ แม่บัวสวัสดีครับผม อันนี้เพลงแม่น้ำใสนะครับเพลง ขอบคุณทุกคนมากๆครับผม เป็นลูกสายลาแม่เอิ้นว่าบักหำแต่ก่อนในน้อยดำดำเดี๋ยวนี้หำใหญ่แล้ว บ่มีผู้สาว หำเหงาสั่นแล้ว หำนี่ก็ใหญ่แล้ว อยากมีแฟนคือเขา หำเหงามาโดนขาดคนดูแลหำ หรือว่ามันเป็นกรรมเฮ็ดให้หำต้องเศร้า บ่มีสาวใด สนใจมารับเอามาดูแลหำทุกคำเขา เหงาหากสาวสนใจ หำเหงามาดน หากคนเทคแคมาคอยดูแลหำแน่ พอให้หำผ่อนคลาย กอดถูกลูกคำ เฮ็ดหยังกับหำก็ได้หำสิบ่ไปใส่ สิตามใจสุยา หากมีสาวใดตกลงคงใจเป็นแฟนหากให้เจ้ามาควงแขนคงสิเป็นบุญหำ สิจัดให้ เจ้าสายบ่ายคำที่ให้เจ้านอนกอดหำสิตามใจเจ้าสุยาง ขอบคุณสวัสดีครับพี่พาน ขอบคุณมากๆครับ นายชื่อนะท่านพี่พี่มณีสวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ไข่นุ้ย หำเงามาดน ขาดคนแท้แค่มาคอยดูแลหำแน่ พอให้หำผ่อนคลาย กอดจูบลูกคำ เฮ็ดหยังกับหำก็ได้หำสิบ่ไปใส่ สิตามใจสุยา หากมีสาวใดตกลงคงใจเป็นแฟนหากแก้ว แค้นคงสิเป็นบุญ หาม สิจัดให้ เจ้าสายบ่ายคำที่ให้เจ้านอนกอดหำสิตามใจเจ้าสุยาง สิจัดให้ เจ้าสายบ่ายคำที่ให้เจ้านอนกอดหำสิตามใจเจ้าสุยาง พี่ไข่หำเหงาไหม หาเพลงบ่มีลิขสิทธิ์กันครับ สิพามนต์น้ำตำต่อครับ พี่แทนสวัสดีครับ เมื่อท่านในหอดเตียงอยู่ ขออนุญาตลงไหลนะครับ ไปเฮ็ดงานกันรถหัวหารมาแล้ว